สวัสดีครับ Harem B Review Product นะครับ อันนี้เป็นการรีวิวเป้ backpack Sprayground นะครับ รุ่น Bone นะครับ ซึ่งชัดเจนนะครับ เป็น Bone จริงๆนะครับ เป็นอารมณ์ประมาณ X-ray นะครับ นี่ถ้ามันเรืองแสงได้ด้วยนี่คงจะดีมากนะครับ แต่อันนี้ก็น่าจะเอฟเฟกกับพวก backlight มากกว่านะครับ แล้วก็ มาดู สเปคเขากันเลยนะครับ ก็ลวดลายทั่วตัวนะครับ สวยงามนะครับ จะต่างกับพวก shark นะครับไอ้พวกนั้น character เขาจะเป็นฉลาม อันนี้ก็จะเป็นลายกระดูกนะครับ ทั้ง สายทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างหมดเลยนะครับ สวยงามไปอีกแบบนึงครับ แล้วก็ ส่วนเรื่องของช่องต่างๆนะครับ ก็จะมี ช่องหน้านะครับ ตรงแนวนี้นะครับ มันจะมองกลืนๆกันไปครับ บังได้ดีนะครับ แล้วก็มีช่องด้านข้างนะครับ ช่องด้านข้างนี่มีเกือบทุกรุ่นนะครับ ซ้ายขวานะครับ ก็เป็น3ใบแล้วนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีช่องใหญ่นะครับ สามารถใส่หนังสือได้เลยตำราหรือแม้กระทั่ง iPad อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็กระเป๋าเล็กจะอยู่ตรงนี้นะครับ กระเป๋าเล็ก จะมีตัวหนำเตยล็อกไว้ให้นะครับ แล้วก็ตรงที่มือจับก็มีแน่นอนนะครับ เป็นมาตรฐานของ backpack ของ Sprayground นะครับ มาดูด้านในนะครับ ด้านในของรุ่นนี้นะครับ จะเป็นสีดำล้วนนะครับ ก็มี ช่องตะข่ายนะครับ แบบนี้แล้วก็เป็นช่องใส่แล็ปท็อปนุ่มๆนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีช่องของตัวแท็บเล็ต มีช่องตะข่ายตรงนี้นะครับ ก็จะมีช่องหลักๆ แล้วก็ช่องค่อนข้างใหญ่ ช่องไม่เยอะแต่ใหญ่นะครับ อยู่นะครับ นี่ก็คือตัวสเปคคร่าวๆนะครับ ของตัว backpack ที่ชื่อว่า Bone นะครับของ Sprayground นะครับ ซึ่งทาง Harem B ก็มีมา 1 ใบเหมือนเดิมนะครับ สนใจก็เข้าไปจองที่เพจ ของ Facebook ได้นะครับ Harem B Thailand หรือว่า search หา Harem B ก็ได้ครับ ขอบคุณครับผม